นี่เป็นการใช้เครื่องสักนะ เครื่องสักก็จะมีนะครับ การเปิด
อันนี้เหรอ
ใส่เข็มดันเข้าไปเลย ดันเข้าไปนะครับ ใส่เข็ม นะครับ ใส่เข็มเข้าไปดันนะครับ แต่ละคนก็จะมีแบบ คือเกลียวเข็มสักเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดซื้อแบบไงมันก็จะใส่ยากใส่อะไรต่างๆนะครับ
ไหนดูซิเรียบร้อยแล้วโอเค
เรียบร้อยเดี๋ยวเราใช้วิธีเปิดกดค้าง
อ๋อวิธีเปิด
กดค้างเลยครับ ตรงนี้มันจะแรง เราลดเม็ดสีทีละเม็ดทีละเม็ดมันจะมี6สี ก็ 6เม็ด
พี่ก็ตกใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆค่อย
นะเดี๋ยวมันก็คุ้น เดี๋ยวมันก็คุ้นนะลดทีละเม็ดสีกด
อ๋อ อันนี้นะคะ
จากกดไป1ทีมันก็จะลดจนเหลือขีดเดียว
กดก็ได้
อ๋อ
จนเหลือขีดเดียว เห็นยังนะครับ
ค่ะ แล้วก็ปิด
เดี๋ยวเอากระดาษออกก่อน แล้วก็หนังรองสัก ปิดคือกดค้างครับ
อ๋อ
ปิดคือกดค้าง
อ๋อโอเค
กดค้างนะ เปิดปิดคือกดค้าง เครื่องนี้มันจะขึ้นแรงมาเลย
มันต้องใส่เลย
นะครับ
ใส่ดูเอาไหมแม่
นะครับ เดี๋ยว
อ๋อเขาไม่ต้อง
เอาของอาจารย์
เขา
อันนั้นเก็บไว้
อ๋อ
เดี๋ยวเอาของอาจารย์
ๆถูกต้อง
อันนี้วางตรงมือเหรอคะ
ใช่ค่ะอาจจะไม่แน่ใจ
อ๋อ
ถึงส่งข้อความมาบอกว่ารอด้วยนะอย่ารีบไปมาไม่ได้ตอบเลย
กี่โมงแล้วอะลูก
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องอันนี้หรอก
สองทุ่มแล้ว สองทุ่มกว่าแล้ว
ค่อย
นี่ครับ ใช้ของอาจารย์ เดี๋ยวสีเราไปแกะที่บ้าน เดี๋ยวใช้ของอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
นะ
ๆนี่
ใส่เนี่ย
เดี๋ยวสีอันนี้จุ่มนะ
สอง
2 อัน
อันเลยก็ได้ค่ะ
ใช้นี้ก็ได้ ถ้าเกิดถนัดแบบนะครับ ถนัดแบบแหวนก็แหวน หรือว่า นะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ใช้แล้วก็ต้องทิ้งเลยนะ อันนี้เป็นแบบยังเป็นหนังรองสักไม่เป็นไร แต่ถ้าเราไปสักคนจริงๆเนี่ย เราต้องมี
ตรงนี้
หนัง
เราต้องมีเรามีอันนี้เราต้องมีอันนี้เราต้องมีผ้าเช็ดทำความสะอาดเราต้องมีแอลกอฮอล์เช็ด
ต้องมี ใช่ ใช่ แอลกอฮอล์ถูกต้องนะครับแอลกอฮอล์
แล้วเราต้องมีอันนี้ด้วย แล้วแต่ถ้าเราละเอียด
แล้วแต่ ใช่แล้วแต่ละคน
ของอาจารย์มีขายไหม
เทคนิค
อาจารย์มีขายอีกไหมคะ
อันนี้ต้องซื้อส่วนตัวแล้วอาจารย์ไม่มี
อันนี้ต้องซื้อส่วนตัว
อันนี้ไปซื้อที่ไหน
เพราะมันเป็นความ
Shopee เดี๋ยวหนูส่งให้
ของแต่ละคนใช่ Shopee มี นะ ตรงนี้นะ
มาก็สั่งก็ได้
ดูนะ นะครับ ลองดู เอาแบบยังไม่ใส่สีก่อน ลองดูซิให้คุ้นเครื่อง อันนี้เขาคงคุ้นแล้ว
แม่ลองดู
นั้นเขาคุ้นแล้วนะครับ นะครับ ลองเส้นนะครับ
อันนี้มันนี่เสียยังแม่
แต่เราก็ต้อง เดี๋ยวแค่เนี้ย
อ๋อกดเหรอคะพี่
แต่เราก็ต้องลงยาชาให้เขาใช่ไหม
ยาชาสำคัญ บางคนเนี่ยเขาอาจจะ
เราต้องวาดมือไหมคะอาจารย์
ไม่ต้องเอาแค่เส้นขีดยาวๆสั้นๆพอแล้ว เรียนให้คุ้นแบบให้รู้จักการใช้เครื่องนะ ตรงนะครับ
เราต้องย้ำหรือว่าเรา
แล้วแต่ตอนนี้จำไว้อย่างว่านี่คือหนังรองสัก ไม่เจ็บ แต่มือคนเนี่ย
เจ็บ
เจ็บ เพราะฉะนั้นเขาร้องได้ เราต้องมีการน้ำหนักควบคุม ตอนแรกค่อยๆนับ เราเวลาสักเนี่ยเราต้องตั้งเข็มตรงนะ เพราะว่าเวลาจุ่มสีไปแล้ว
เข็มตรง
สีจะออกเนี่ยต้องโดนเข็มเท่านั้น
อ๋ออย่างนี้
ถ้าเกิดเอียงเนี่ยนะครับ ช่วงฉลับของพลาสติกเนี่ยมันจะฉลับเส้นมันจะเบี้ยวได้ เข็มต้องตั้งตรงนะ อ่ะตอนนี้ใช้วิธีจุ่มสีเลยครับ จุ่มนะครับ ดูดมันจะดูดสีขึ้นมานะครับ จะดุ่ม
ก่อนที่เราจุ่มเราปิดเครื่องไหม
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องอย่าปิดนะครับ มันจะดูดสีขึ้นมา
ไม่ต้องกลัวนะลองดู
ดูดขึ้นมาจุ่มเยอะๆครับ สีต้องติดด้วยขึ้นมา
ต้องสีเพิ่งวิ่งขึ้นมาบนหลอดนั่นแหละค่ะอย่างนั้นแหละ
ใช่ ถูกต้องแต่อย่ามากเกินไปมันจะพ่นออกเหมือนกับเต็มปากอ่ะ
โอเค
มันจะสำลัก แต่ใส่ก่อนพอดีอ่ะขีดเส้นตรงๆนะครับ ต้องตั้งเส้นตรงด้วย เพราะว่าเส้นมันจะคมสวย ถ้าเราเอียงเนี่ย พลาสติกตรงนั้นน่ะ มันอาจจะไปโดนมือเขาเป็นแฉลบเส้นไม่สวย ลองดูแต่ละคนลองไป เนี่ยนะครับ นะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ ยาวสวยเส้นสวย น้ำหนักเราต้องรู้จักควบคุมด้วยแต่ละคนสมาธิดีนะ เอาให้คุ้นเนี่ย ลองไปลองไปเดี๋ยวมันก็ดี กรีดบ่อยมือคนเจ็บนะจำไว้นะครับ ใช้กำลังพอดี เดี๋ยวคุ้นปุ๊บ เดี๋ยวมันก็ไอ้นั่นเอง
คือเอาให้แม่นยำนะคะ
ถูกต้องครับ
โอเค เดี๋ยวแม่ทดลองแม่ก่อนเลย เพราะว่าแม่จะได้รู้ว่าประมาณนี้เจ็บเท่าไหนอะไรอย่างเงี้ย
นะ ใช่ นะครับ มันจะมีแบบตั้งก็ได้ หรือว่าใส่แหวนก็ได้ ถ้าเกิดตั้งถนัดเราก็จะตั้งดีกว่า แต่ใช้แหวนเราก็ต้องทิ้ง หรือจะตั้งกลวยสีก็ต้องทิ้งเลย เราไปใช้ต่อคนอื่นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นพาหะอันตราย โดยเฉพาะยุคไวรัสโควิด-19 เนี่ย
เราต้องรู้
นะครับถุงมือต้องมีนะ ถุงมือยางนะครับ
นี่ค่ะ
อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ยังเราใช้หนัง แต่เวลาเราไปสักจริงอ่ะ เราจำเป็นต้องมีนะครับ ถุงมือยางกล่องหนึ่งก็ใช้แล้วคนหนึ่งทิ้งเลย เราจะมาใช้ซ้ำไม่ได้นะ
ไม่แบบนี้ก็ได้ค่ะ
อืม
ถุงมือยางนะครับมันจะมีใช่ใช่
อันนี้ก็มี เป็นแบบอันเดียว
ใช่ คนหนึ่งใช้แล้วก็ทิ้งเลย
แล้วหนูคิดว่าหนูจะสักให้ลูกค้าเลยไหม
เดี๋ยวค่ะ
อ๋อพอสักปุ๊บเราต้องเช็ดเหรอคะอาจารย์
แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่เทคนิคของคน
ตอนท้ายค่ะ
เพราะบางคนเนี่ยเขาสักแบบเขาอยากให้ติดนานเขาก็จะเช็ดแล้วซ้ำแต่ถ้าเกิดสมมุติเราแบบสักเป็นพิธีเป็นสิริมงคล
อืม
เราอาจจะใช้มือความเที่ยงเนี่ย แล้วเราก็ไม่ต้องเช็ดก็ได้ ใช้ไปเรื่อยๆ ถ้าการเช็ดเนี่ยคือบางทีเขาจะซ้ำเส้นให้มันเด่น
อ๋อค่ะ
แต่นั้นคือสำหรับติดนาน แต่ของเราเนี่ยถ้าสักเป็นพิธีแล้วแต่นะ เพราะสีเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดแบบนี้สีที่ลบง่ายนะครับ แบบนี้ลบง่ายวันสองวัน แต่ถ้าสีแบบนี้ติดนาน ติดนานเนี่ยมันก็จะต้องมีฝีมือแล้วอ่ะ เพราะว่าถ้าติดนานเราลากไปแต่ละทีเราต้องตรงละต้องสวยละนะครับแต่ค่อยๆไป
แล้วอาจารย์ คะแล้วคนที่เขาไปสักมาแล้วเขามา มาสักซ้ำได้ไหมคะ
ตอนนี้เทคนิคของแต่ละคนอย่างอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยเราก็จะใช้ครั้งเดียวเลยเราเป็นสิริมงคลศักดิ์เป็นพิธีแต่ถ้าเกิดแต่ละคนก็แล้วแต่แต่ละคนแล้วกันมันเป็นเทคนิคของแต่ละท่านนะครับแล้วตอนนี้สองท่านสองคนนี้เรามีลายมือพิเศษอยู่แล้วเรามีความเหลือเชื่อเราสายมูเตลูมันเป็นสิ่งที่ดี เรามีสิ่งลี้ลับมีครูบาอาจารย์อยู่ในสิ่งที่ตัวเราเองมีอยู่ตัวนี้มันคือความปาฏิหาริย์และยิ่งเราทำสิ่งที่ดีมีความดีเนี่ยคนก็ศรัทธาเราเนี่ยยิ่งแปลความหมายว่ามีคนมาหาเราตอนนี้เราจะใช้เทคนิคยังไงก็แล้วแต่แต่ละคนเป็นของแต่ละท่านละกันวิชาความรู้ นะ
แล้วต้องเลือกวันไหมคะอาจารย์
ตอนนี้ เลือกวันเนี่ยก็คือใช้เราขึ้นอยู่กับเราเลยเราอาจจะชอบเวลาไหน
เวลาสัก ค่ะ
นาทีไหนเลิกผานาทีอยู่ที่ตัวเราความเป็นสิริมงคลอยู่ที่ตัวเรานะครับปากต่อปากการ present โลกโซเชียล
ค่ะ
หรือว่าปากต่อปากเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะ แต่มีความรู้อย่างแท้จริงเอาความรู้ไปตรงนี้ส่วนลูกเล่นตรงนี้คือ ฝีมือเราเลยนะครับเราจะใช้ยังไงแล้วแต่ นะครับ
แต่ถ้าเส้นเดียวแบบนี้ก็ไม่เจ็บ แต่ว่าต้องแม่นยำใช่ไหม
ใช่ นะครับเดี๋ยว
แต่ถ้าย้ำบ่อย
พอเดี๋ยวไปอ่ะเราก็มีเทคนิคคุ้นเองนะครับเพราะว่าช่วงแรกอาจจะยากหน่อยแต่พออยู่ไปเดี๋ยวไปมันก็ง่าย <laughs> เวลามือจริงมันจะใหญ่กว่านี้นะ <laughs> ให้เห็นแบบเส้นๆแบบนี้มันจะเข้าใจ
ๆขีดขีดให้คล่องก่อน
ใช่คิดให้คล่อง เนี่ยคล่องคล่อง
เอาเส้นที่แบบ ต้องดู
เอาตรงนี้เลยให้อาจารย์ชี้เลยแล้วก็สัก่เอง
ใช ใช่ <laughs>
อาจารย์คะแต่ของหนูอะ
จ้ะ
ก็คืออันนี้เส้นวาสนา
ใช่
ก็สักตรงขึ้นไปอย่างนี้เลย
ใช่ได้ออกแบบ
คือต่อไปเลย
ได้ซ้ำสักซ้ำได้นะหมายถึงว่าเส้นเดิมที่มีอยู่แล้วก็ให้มันเด่นชัดสวยขึ้น
ค่ะค่ะ
ให้มันพุ่งขึ้นไปถึงนิ้วกลางเราเลือกเส้นที่แบบที่ดีที่สุดของเขาอะฝ่ามือว่ามันเป็นไงและเราไม่เน้นสักเส้นให้เสียตัดเพราะฉะนั้นเราต้องมีความรู้ว่าเส้นเขาเป็นยังไงยังไงเราจะยาวตั้งแต่ข้อมือขึ้นมาเราก็ต้องดูเส้นที่ดีของเขาอย่างของเราเนี่ยมันเส้นวาสนามีสิทธิ์ที่เกิดจากเนินพระจันทร์เพราะฉะนั้น นะครับเราก็สามารถที่จะนะครับลากยาวมาจากเนินพระจันทร์ได้และเส้นอาทิตย์ของเราก็อาจจะต่อจากช่วงตรงนะครับ ขึ้นไป นะเราไม่สักตัดนะสังเกต
แต่ว่าเราก็ไม่ต้องขึ้นไปถึงขนาดนี้
อุ้ยไม่ต้องถึง
แค่ตรงนี้
ดีที่สุดอยู่แค่โคนเท่านั้นเองไม่ต้องไปพุ่งขึ้นถึงขนาดพิเศษยาวไม่เอามันเป็นแบบโอ้โห
อ๋อ โอเค
นะครับ
โอเค
ความพิเศษที่แบบมันใช้กำลังพอดีอ่ะจะอยู่กำลังพอดีนะ
ได้ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องให้ชิดมากเพื่อ
ใช่ ใช่
โอเค
นั่นแหละ นี่แหละอันนี้ก็คือทำความรู้จักเส้นนะครับ
อันนี้ต้อง กระตือรือร้นกว่านี้ต้องสักตรงไหนนะอาจารย์
ฮะ <laughs> เขามีพรสวรรค์ของเขา
กระตือรือร้นกว่านี้ ไม่มีค่ะ
ก็เส้นของเขาก็พิเศษ
เขาอะเก่ง
เออ
เก่งแต่ว่า
ให้เวลาเขาหน่อยเราเกิดก่อนเขาเราก็ผ่านโลกมาแต่ค่อยๆเขามีเส้นพรสวรรค์อยู่
ใช่ค่ะ
นะมีเส้นพรสวรรค์อยู่ นะเราจะใช้แบบนี้ก็ได้นะตั้งหรือว่าแบบแหวนก็ได้แบบแหวนเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะนะครับ
อ่า
ควบคุมต้องควบคุมน้ำหนักมือแต่สีมันไม่ได้หกง่ายขนาดนั้น นะ
แต่เวลาสักหนูก็คงขึ้นพานครูก่อนนะคะ
ได้เทคนิคเรา
นึกถึง นึกถึง
ครูบาอาจารย์
อ่ะ ใช่ค่ะ
ได้ครับอันนี้เป็นสิ่งที่แบบเทคนิคของเรา แต่ละคนจะมือก็เที่ยงอันนี้ก็เที่ยงนะพอถึงเวลาหน้างานจริงไปสักจริงเนี่ยเราต้อง save มือให้เขาไม่เจ็บด้วยนะเพราะถ้าเจ็บเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ปากต่อปากนะโอ้โหเจ็บจังเลย นะยาชาก็แล้วแต่แต่ละคนนะแผนก Shopee ก็มีสั่งอยู่แล้วแต่ร้านขายยาทั่วไปก็ไม่ขายให้ ต้องสั่งทาง Shopee ใครอีกโทรมา ฮัลโหลครับ ครับผมสวัสดีครับ อ๋อคุณเฟิร์สจ้า เอากำลังสอนนักเรียนสักลายมือจ้า จ้า <laughs> ได้จ้าจะมาถ่ายเหรอฮะ ได้ได้นะ วันนี้เหรออีกสักพักก็สอนเสร็จแล้วอันนี้อยู่แถวไหนล่ะจ๊ะเฟิร์ส โอ้ของสี่ปทุม <laughs> อาจารย์อยู่แถววัดกระทุ่มเสือปลาแถวประเวศทางมาสุวรรณภูมิ ทางสุวรรณภูมิ
ไม่ไกล
อยากรู้ว่าเจ็บไหมพี่ลองปิดเครื่องแล้วเอาเข็มลากบนมือดู
กาญจนาภิเษกแป๊บเดียวจ้ะ
เหรอ
จ้ะ อืม
พี่ลอง
อ่ะลองดูเองต้องลอง
อืม อืมจ้ะได้จ้ะ
อ๋อ
อืม
จ้ะได้โอเค
จะได้รู้
จ้ะครับสวัสดีครับ
อืมแล้วเวลาสักคิ้วเหมือนกันไหม แบบนี้
มันมียาชาค่ะ
แต่เขาลากแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มาเรียนด้วยแม่หนูอะใช่ไหม มันต้องบวกกับความเฮงนะอาจารย์เนาะ
จ้า
เพราะว่าบางคนอ่ะเขาแบบ หนูเห็นเขาขยันมาก
จ้า นะครับแต่ลายมือของเราทั้งสองท่านนะมีแปลกมีพิสดารอยู่ในตัวมีการต่อยอดเรียนรู้ สิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ นะ
ไม่ ติด ไม่แม่เอาออก
นั่นเป็นไงบ้าง บางทีเนี่ยเราถ้าเกิดสมมุติเราลบเนี่ยมันจะเปื้อนได้ง่ายนะเวลาไปมือคนเนี่ยเราต้องไอ้นั่นด้วย นะครับ
อาจารย์
บางทีเราครั้งเดียวเที่ยงเลยก็ได้
หนูขอโทษค่ะ
เลย
จ้ะ
ที่เขาบอกว่าดูเหมือนดูอย่างเงี้ยค่ะแล้ว ถ้าไม่มีค่าครูจะเข้าตัวเหรอคะหรือยังไงคะหนู
มันอยู่ที่เราเนี่ย มีถ้าเรามีบุญมีวาสนาต่อกันเนี่ยมันก็สามารถล้างคำสาปทุกอย่างได้จำไว้เลยถ้าเรารวยเรามีเงินไม่เป็นไร เราคืนกุศลสิ่งต่างให้กับมนุษย์ทั่วไปทุกคนได้แต่ถ้าเราไม่มีเงินเนี่ย นะครับจำไว้เลยอาชีพค่าครูคือการดูหมอการสักเนี่ยก็คือการเลี้ยงชีพเหมือนกันแล้วเราได้เงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปช่วยเหลือสังคมไปคืนให้กับสังคมนี่ก็คือความดีความดีเนี่ยมากันทุกยุคทุกสมัย อย่าไปกลัวกับที่คำพูดที่บอกเวรกรรมทุกข์ทรมานอะไรมากมายถ้าคุณไม่มีความดีเนี่ยคุณจะช่วยเหลือใครไม่ได้เลย
ใช่ค่ะหนูก็
นะเพราะฉะนั้นจิตให้เป็นหนึ่งนะครับมีความผาสุกและได้เงินมาเนี่ยช่วยเหลือสังคมคืนสังคมนั่นแหละนั่นคือความดีนะนั่นคือความดีคือความสำคัญ สิ่งสำคัญที่สุด นะครับ
เวลาทำบุญก็แจกทานแจก
ดีแล้ว
ก็ ก็แจกทำอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นแหละ เนี่ยมีความสุขบุญกุศลของแต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่ดีอย่างลายมือเนี่ยผมบอกแล้วมันมีบุญเก่าคุณมีกากบาทนี่ก็มีกากบาทพอค้นหาก็เจอกากบาททั้งคู่เลยกากบาทมีที่เดียวนะตรงกลางฝ่ามือเท่านั้นตรงกลางฝ่ามือนะครับตำแหน่งเดียวเนี่ยแหละคือเทวดาสิ่ง
ทีแรกมองไม่
เนี่ยเหรออัน
ศักดิ์สิทธิ์
เห็นใช่
เนี้ยเหรอแม่
ใช
ค่ะทีแรก่แม่มองไม่เห็นไงก็เอ๊ะแต่ว่าเราต้องซื้ออันนี้มาแล้วมันเส้นมันจะขึ้นหมดเลยอ่ะเนี่ย
นั่นแหละ <laughs> เออเห็นไหม
ทีแรกแม่มองไม่เห็นเอ๊ะ
ใช่เพราะเราฉีดแต่แอลกอฮอล์มันมือ
เห็นไหม
ใช่ค่ะ
มันแห้งด้วย
ใช่ต้องทา hand cream
นั่นแหละ นั่นแหละ มันจะช่วยทำให้เนียนเห็นไหมมีเทคนิคหลายอย่าง และทุกอย่างอยู่ที่การ present การพูดการ present เนี่ยคือสื่อไปหาเพราะว่าคนที่ผมบอกเลยว่าเขามีความกลัวเขามีความทุกข์เขาคิดเองเขากังวลเขาทุกข์เขามาหาเราเนี่ยเขามาหาที่พึ่งทั้งนั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเรามีความรู้ที่จริงมีสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่เหลือเชื่อคือเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แต่ละคนมีเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเฮงนะครับแล้วก็ได้ดีแล้วเขาเดี๋ยวเขาก็พาคนอื่นมาอีกตามการรู้จักอ่ะ ตรงนี้คุณก็ใช้สิ่งต่างที่ดีตามวิชาที่ความรู้ไป แล้วอ่านเส้นเขาออกพออ่านเส้นเขาออกเนี่ยมันจะช่วย การันตีว่าเรารู้จริงเรารู้อะไรต่างๆนะ
นั่นใช่ไหม
แต่เวลาลากอาจจะต้องระวัง ที่อาจจะแบบเหมือนมันแบบขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยมันจะเจ็บ
อืม
ต้องแบบลากแล้วแบบอ
ใช
อืมแต่หนู
่
ืด
อ่ะหนูแบบดูแบบไม่เหมือนของพี่เลยอ่ะของพี่ <laughs> เอออย่างว่า
ค่อยๆไป เดี๋ยวฝึกบ่อยๆก็เป็นเอง เดี๋ยวฝึกบ่อยๆเองชำนาญเองรับรองนี่คือแค่เบื้องต้นเราเริ่มรู้จักสักเครื่องไงจับเครื่องมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวสักพักมือมันก็เที่ยงพอเที่ยงปุ๊บเราก็ควบคุมน้ำหนักสิ่งต่างๆขึ้นไปเองใจเย็นๆใช้เวลาเจอบ่อยๆเดี๋ยวก็ชำนาญ นะไม่ต้องไปกังวลเลย เนี่ยลองลากบ่อยๆ
คือเราอะถึงเอาเงินเขามาเรา แต่เราก็ให้สิ่งที่ดีๆให้เขา
คืนกับสังคมทุกอย่างความดีความรู้สึกมีอยู่แค่นี้เองมนุษย์วัฏจักรก็คือความดีความตั้งใจนั่นแหละ
สาธารณะ ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะค่าครูเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ถ้าเราคืองานเรางานเดียวเรามีแค่งานนี้เราก็ต้องใช้ตัวนี้เป็นการเลี้ยงชีพหรือการทำอะไรแล้วแต่ขึ้นอยู่กับที่เรานะแต่ถ้าเรามีความร่ำรวยอันนี้เช่นมีทรัพย์สินให้คนแบบทุกอย่างแล้วแล้วเราอยากจะคืนให้กับเพื่อนมนุษย์เราก็ว่าไปเช่นเงินต่อเงินมีบ้านมีทรัพย์สินให้คนเช่าเรามีรายได้ตรงส่วนนั้นแล้วเพราะถ้าเกิดหนึ่ง ถ้าเรายังไม่มีอาชีพ แล้วเรามาทำตรงนี้ เวลาตรงนี้มันจะกินเวลาของงานเราผมเคยเป็นหมอดูนะเมื่อก่อนผมจิตใจแรงกล้ามากเลยผมจะเล่าให้ฟังผม ดูฟรีหมดเลยผมดูหมอฟรีตั้งอายุ13นะครับ10กอกแกกกอกแกกจนกระทั่ง15 17ดูคุณครูพาผมไปตอนช่วงเที่ยงพักเที่ยงพาผมออกไปนอกกินข้าวอะไรต่างๆก็พาเพื่อนมาดูโอ้ยสนุกสนานเลยดูฟรีหมดเลยเพราะคิดตามว่า จิตสาธารณะเอาเป็นการดูหมอเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้คน ปรากฏว่าผมไปทำงานที่ไหนเนี่ยผมก็ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องงานเลย ผมได้งานผมจะทำเขียนแบบแต่ผมเอาเวลาไปดูหมอ1 เดือนแรกโอ้โหไปอยู่ที่ไหนเหมือนกันทุกที่เลยชอบอาจารย์มงคลมาไม่ต้องทำงานไม่ต้องทำงานมานี่มานี่มานี่มาดูหมอพอ1 เดือนแรกดูหมดครบทุกคนละไอชื่อเสียงมันก็โด่งดังไปคนอื่นก็พาเพื่อนมาพามาตอนนี้ครั้งที่2พอเดือนที่2เริ่มเป็นปรปักษ์กับหัวหน้าแล้ว
อื
ไอ้
ม
ทำไมไม่ทำงานเลยเอาเวลามาดูหมอออกไปดูหมอเลยดีกว่ามั้งนะครับช่วงแรกเดือนแรกโอ้โหอย่างกับอะไรเนี่ยมันคือเวลามันเป็นปรปักษ์กับงาน ออกงอนน้อยใจออกไม่ทำก็ได้ไปทุกที่เหมือนกันหมดโดนอีหลอบเดียวเพราะเราไม่เลือกหารายได้จากตรงนี้ เราที่ตนเราก็ไม่ได้เกิดมาร่ำรวยไงเราก็คนเกิดร่ำรวยเขาทำได้ไงเขาก็มีเงินมีงานแต่ตัวนี้งานมันจะเป็นปรปักษ์ถ้าเราเป็นอาชีพเดียวนะครับเวลามันจะต้องขัดกัน แล้วถ้าเราไม่ได้ทำรายได้สร้างรายได้เงี้ยเราจะเอาเงินมาจากไหนแต่ถ้าเรามีไม่เป็นไรนะแล้วมันเหมือนกันแต่ถ้าเกิดสมมุติเรามาทำเป็นรายได้หรือทำอาชีพเราได้ส่วนหนึ่งเราแบ่งคืนให้กับสังคมเพราะตัวนี้ต้องหล่อเลี้ยงสังคมความดีทำไมถึงต้องหล่อเลี้ยงสังคมความดีคนจะรักเราถ้าคุณไม่มีความดีคนจะเกลียดคุณสมมติยิ่งคุณรวยมากรวยมากคนก็ยิ่งเกลียดไอ้นี่มันมาจากคนหลอกคนมันเขาจะคิดเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณสมมติคุณมีความดี คุณจะไปให้คนที่เขากินเขาอิ่มคุณได้ส่วนหนึ่งคุณก็คืนให้สังคมวัดโรงพยาบาลมันเป็นควบคู่จิตใจของคุณจะอ่อนโยน แต่ถ้าเกิดสมมติคุณไม่คืนให้กับสังคมจิตใจคุณจะแข็งแข็งก็คือเก็บเงินอย่างเดียวรวยอย่างเดียวเพื่ออะไรเงี้ยมันจะเป็นปรปักษ์ในวันข้างหน้าไม่ปรปักษ์ภาษีก็มาหาคุณ <laughs> เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์เพราะฉะนั้นเราให้รู้จักหลักของความเป็นสิ่งที่ดีนะตรงนี้ผมก็ฝากไว้ค่าคงค่าครูอยู่ที่ ตัวเรา นะครับเรามีความสุขเราทำได้ดีแฟนคลับอยู่ที่ตัวคุณแล้วคุณก็คืนให้สังคมได้ดีแหละคนจะรักคุณนะจ๊ะนะขอบคุณมากนะครับจากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมขอบคุณครับทุกคนขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า